อบให้มันก่อนพี่น้องป้องปายครับ ให้มันระอุ ให้มันฮ้อน แต่ก่อนนี่แป๊บๆ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเด้อ แต่มันตัดไฟมันโดนแล้ว ย้อนอิหยังล่ะ ย้อนว่าเจ้าของเกิดมาโดนเลยเฒ่า อยากจีบอยากเว้า ห้าวนำสาวส่ำน้อย เว้าจนหัวหงอก ยังมาถืกหลอกด้วยคำซ้ำอ้อย อลงมักเด็กน้อย ให้คอยเอาใจเจ้าน้อง อยากได้หยัง ผู้เฒ่านี่ก็หาให้ ซื้อทองให้ใส่ เหลี่ยมเทิงแขนเทิงคอ มือถือรุ่นใหม่ เงินทองมีใส่จนพอ ยังแอบพาหนุ่มรูปหล่อ มานอนเคลียร์คลอคิดนอกใจเฮา บ่สมคิดมัก มาเฮ็ดพาคักแท้น้อง เจ้าพาชายอื่นเข้าห้อง ห้องกะห้องเฮาเซา เตียงนอนหมอนข้าง ทุกอย่างใช้จ่ายคือเรา เสียค่าห้องเช่า บักเฒ่ายังมาเสียใจ ย้อนมักเขาหลาย สิตายนำเด็กน้อยย่อง บ่เบิ่งเจ้าของ ว่าเกิดตั้งแต่รุ่นไหน ผิดหวังซ้ำเฒ่า อยากอายคนเด้คันสิฮ้องไห้ กั้นน้ำตาไว้ ให้มันไหลลงหัวใจเหี่ยวเหี่ยว <laughs> มันบ่เหี่ยวแต่หัวใจแล้ว มันเหี่ยวไปหมดละ หนังก็เหี่ยว <laughs> โอ้ย บางผู้บางคนพี่น้องป้องปายครับ เรื่องของเงินทอง เป็นของนอกกาย บ่ตายก็หายาก แม่นอยู่พี่น้องครับ แต่เรื่องมันต้องการหลายกว่านั้นเด้ ผู้ชายต้องการแค่หนึ่งไข่เป็ด โอ้ย หนึ่งไข่ไก่ ผู้สาวต้องการตั้งแปดไข่เป็ด 10 ไข่เป็ด มันเป็นเรื่องของความต้องการ นี่ละ มันต้องออกกำลังกาย บ่แม่นเฮ็ดแต่งาน แข็งแต่แรงบ่มีมันก็บ่แม่นเด้ครับ ต้องแข็งแรง นอนกลับมาบ้าน โอ้ย เฮ็ดติสิอยู่ คอห้อยหัวห้อยอยู่ ปานนกตะกุ่ม อ่ะ ว่ากันไป กำลังเดือดพี่น้องครับ กำลังเดือด นี่ครับ เดือดแล้วนะครับ พี่น้องครับ ขั่วไก่กิน พี่น้องครับ ก็มาทักทาย มาตาจิงโจย มาสร้างความม่วนซื่นโฮแซว ฮักกันแพงกัน อย่าลืมเด้อพี่น้องฮะ น่ะ เห็นบ่ บ่ทันได้ตายเด้นี่ <laughs> ตะพีข่อยนี่ก็ได้ เอา บ่ทันได้ตาย เปลี่ยนใหม่ก็ได้ สาตะพีนี่ นี่ ทรพีหลายอยู่ <laughs> มันคนละอย่างกัน ก็เอ็กเซนพี่น้องครับ เปาะแปะ เปาะแปะมัน คนเฮามันต้องมีความสุข เฮ็ดหยังให้มีความสุข อย่าไปคิดหลาย ก็มีพี่น้องป้องปายนี่ละ ได้ม่วนซื่นโฮแซวกัน ทักทายกัน โลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ พี่น้องครับ บ่ต้องจำเป็นต้องขี่เครื่องบินไปก็ได้ อยากไปไสเฮ็ดเบิดประเทศนอกก็ส่งมาให้เบิ่ง โอ้ หอมคักพี่น้องครับ นี่ฮะ นี่ผมเฮ็ดแบบคลุกคลิกคลุกคลิกได้พี่น้องครับ นี่ฮะ ตอนใหญ่ๆ เลย นี่เห็นบ่ครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องครับ โอ้ย เดี๋ยวขอซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง กินข้าวกันละไปล่ะพี่น้องก็ได้ เฮ็ดงานเฮ็ดการก็จะพาแต่เฮ็ดงานเฮ็ดการหลาย กินข้าวนำแน่ บ้า <coughs> เผ็ด ข่อยลืมหยัง ข่อยลืมใส่ผงชูรส <laughs> ข้าแต่ห้องเพียง ผงชูรสครับ มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย บางผู้บางคนว่าเป็นหยังอ้ายทิดพรคือใส่ผงชูรสจังซี่ ใส่มือเจ้าของจังซี่ นี่ เนี่ย เป็นหยังพี่น้องครับ บางเทื่อมันมีมดมีแมง มีหอกมีหินน่ะ เฮาจะได้ฮู้จักว่ามันอยู่ในมือเฮาเด้ แต่เฮาตักไปเด้ ซ้อนเฮาบ่เห็นเด้ แต่มีมือเฮาต้องเห็นเด้ โอ้ มีหิน มีแมงหยังมาตายอยู่จังซี่ มดเอ็กซุปเปอร์วันหรือแมงวันมาตาย เฮาก็จะได้ฮู้จัก <laughs> โอ้ย หอม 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 นี่ กำลังหาเงินหาทอง ถ่าเงินเดือนพ่อใหญ่มากอยู่พี่น้องครับ เงินเข้าก็สิไปเฮ็ดหม่องเพิงหม่องหยัง ก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องครับ เก็บเล็กผสมน้อย ปุ้ยบ่ได้แป๊บปุ๊บปั๊บมันสิได้หรอก นี่น้ำตาลครับ น้ำตาลลงไป เห็นไหมฮะ น้ำตาลลงไป เป๊ะ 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 ตึง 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 เป็นเบ็ดตัวทิดพร ถ้าว่ามักเผ็ดบ่สะใจพี่น้องครับ บ่สะใจนะ นี่ฮะ โดดดงๆ ครับ ลูกโดดลงไปอีก นั่น ลงเป็นเม็ดนี่ละ ผู้ใดกินโปม บางผู้บางคนกินโปมเด้ ใส่เม็ดเขียวๆ ลงไปแล้ว <laughs> นี่กะเทปกับใส่นี่ครับ พี่น้องครับ ใบกระเพรา ใบกระเพรา หอมๆ พี่น้องครับ เป็นกะเพราแดงพี่น้องครับ เป็นกะเพราแดงนะครับ ผมก็มักเฮ็ดอาหารพี่น้องครับ ไปเป็นกุ๊กคือกันละ แต่ว่าบ่ได้เป็นระดับกุ๊กลงกระทะปานใดดอก เป็นลูกน้องเขา ล้างแต่ผัก <laughs> เมื่อใดสิลาออกกันเนาะ มันว่าคิดในใจ เมื่อใดสิหนีจักคนสองคนเนาะ สิได้เป็นกุ๊ก สิได้เงินเดือนขึ้น กุ๊กก็สิมีระดับพี่น้องครับ หั่นผัก หั่นผักก็ต่างหากเด้ หั่นนงหั่นเนื้อ หั่นผัก เตรียมของเตรียมหยัง เป็นโซ่งเป็นม้าหลอกมาเร็วให้ออกไป กุ๊กก็สิเป็นเขียง เป็นระดับเขียง เป็นระดับกุ๊กใหญ่ก็เป็นผู้ปรุง เสร็จเรียบร้อยก็เฮ็ดปั๊บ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  เรียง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  ก็ปั๊บปั๊บปั๊บ ก็ปรุง เนี่ย